ซาจิจ้า
จะจีจ้า
อืม โซบะคุยกับน้องนะหรอก
อืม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 
ทำน้องแรงน้องเจ็บหรือเปล่า
ตกแล้ว
เจ็บไหม
หวาน
เจ็บไหม
ไป
จิจ้า
จ้า
อืม นี่ เฮ้ ลูกหมู ลูกหมู แฮ่ หมู จีไปวัดไหมลูก อืมไม่ร้องค่ะไม่ร้องค่ะ เบะเบะเบะไม่ร้องนะคะ จะร้องทำไมหรอ อืม ไม่ร้อง ไม่ร้อง อ๋อ ไม่ร้องพี่พี่มาคุยกับน้องก่อนเร็วๆสบะมาคุยกับน้องเร็วๆอ๋อให้ให้สบะคุยกับซาจิดีกว่า เนาะ เนาะ มาเร็วๆเร็วๆสบะนะ อืม มาคุยกับน้องเด้อ เห็นไหมน้องมองละคุยกับน้อง โซบะท่อง เอ บี ซี ให้น้องฟังเร็ว A
A B
B
C
D
D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
บ๊ายบายลูก
One, two,